บริการนำเข้ารถเข็นเด็กมือสองจากญี่ปุ่นมาไทยสำหรับพ่อแม่มือใหม่ที่อยากได้สินค้าคุณภาพดี ที่ราคาไม่แพงทางเรา เกียวต้นจึงขอแนะนำ รถเข็นเด็กมือสองจากญี่ปุ่นทำไมถึงดีกว่าที่คิด ของใช้สำหรับลูก ไม่จำเป็นต้องใหม่เสมอไปแล้วยิ่ง รถเข็นเด็กมือสองจากญี่ปุ่นนะกลับเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและคุณภาพสูงอย่างน่าประหลาดใจ ญี่ปุ่นขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมการดูแลของใช้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะของใช้เด็ก ที่ผู้ปกครองส่วนใหญ่ใช้งานเพียงช่วงสั้นๆ แล้วก็ขายต่อหรือบริจาคต่ออย่างเรียบร้อย คุณภาพดีมากไม่เป็นมือสอง ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับมาตรฐานความปลอดภัยของใช้เด็ก ไม่ว่าจะเป็นระบบเข็มขัดนิรภัย พับเก็บง่าย โครงสร้างหนาแน่นรวมถึงใช้วัสดุที่ไม่เป็นพิษ รถเข็นส่วนใหญ่อยู่ในสภาพดีเยี่ยม ราคาย่อมเยาแต่ได้ของระดับพรีเมียม รถเข็นเด็กรุ่นใหม่ระดับบนราคาอาจจะแตะหมื่นสองหมื่น แต่ของมือสองจากญี่ปุ่นสามารถซื้อได้ในราคาหลักพันหรือต้นหมื่น ซึ่ง ยังคงใช้ได้นานนะบางรุ่นยังเหมือนของใหม่ เดี๋ยวก็มีรุ่นให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นรุ่นของแบรนด์อเมริกา ยุโรป หรือกระทั่งญี่ปุ่นเอง ที่หาซื้อใหม่ในไทยได้ยากเหมาะกับใครเหมาะกับพ่อแม่มือใหม่นะครับที่อยากของดีงบจำกัด ครอบครัวที่มีลูกหลานหลายคนและต้องใช้หลายรอบ คนที่อยากลองใช้ก่อนซื้อใหม่ คนที่รักสินค้าญี่ปุ่นหรือเน้นความประหยัดแบบฉลาด ก็ สำหรับการนำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่นมาไทยก็ติดต่อเราได้นะครับที่แฟนเพจเกต้นอิมพอร์ต ไลน์ Official แอท สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ นะครับ อ่ะอันนี้ขั้นตอนบริการการนำเข้านะครับเนี่ย เลือกรถเข็นเด็กจากญี่ปุ่นเช่น Yahoo Japan Mercury Rakuten นะครับพวกนี้เอาไว้เว็บประมูล หรือร้านรีไซเคิลหรือท่านต้องท่านก็อาจจะคำพิมพ์คำค้นหาพิมพ์คำพิมพ์คำค้นหาก็ได้เป็น ใช้ Google Translate นะครับรถเข็นเด็กมือสอง อืมผม copy มาก่อนชื่ออ่ะอันนี้นะครับ ภาษาไทยอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึง รถเข็นเด็กมือสองตอนนี้เราปรับเป็นภาษา ญี่ปุ่นนะครับผมเดี๋ยวผมลองใช้ให้ดู ญี่ปุ่นอยู่ไหนครับผมหาไม่เจอแป๊บหนึ่งครับญี่ปุ่นเนี่ยเจอแล้วครับ อ่าเท่านี้เองแล้วก็ท่านท่านก็ไปพิมพ์ใน Google ได้เลย เนี่ย เนี่ยสินค้าจากญี่ปุ่นก็จะขึ้นมาแล้วเข็นเด็กเนี่ย ท่านนี้ท่านก็สามารถเลือกได้เลยถ้าท่านมีรุ่นในถ้าท่านมีรุ่นหรือยี่ห้อในใจท่านก็พิมพ์เข้าไปอีก ท่านก็ได้แล้วเนี่ยนี่ของอิตาลีเหรอ เห็นไหมครับผมอ่ะเราก็กดแปะทาน translate to Thai แต่ของญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยแปลเหมือนอังกฤษหรอก อืมท่านก็ลองเลือกดูนะครับ ราคูเทน เนี่ย ตอนนี้ แล้วตอนนี้สินค้าญี่ปุ่นก็ค่อนข้างราคาถูก เพราะค่าเงินเขาต่ำกว่าไทยครับ ตอนนี้เรทน่าจะประมาณ ศูนย์จุดสองสาม หรือ สองสี่ เนี่ยแหละครับ อืม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ศูนย์ คูณ ศูนย์จุดสองสาม อ่ะ สี่พันกว่าบาทเองเห็นไหมครับ ก็ราคาถูกของไทยเยอะแยะเลย แถมได้แบรนด์คุณภาพแบบบางบางแบรนด์นี่ก็โหถูกมากเลยครับผม ก็ส่วนขั้นตอนการนำเข้าก็ง่ายๆครับผม ก็ติดต่อเรามาได้ครับที่ทางนี้นะครับ เราก็พร้อมบริการนำเข้ารถเข็นเด็กจากญี่ปุ่นมาไทยหรือสินค้ามือสองอื่นๆจากญี่ปุ่นนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ